ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey ครับ DAIHATSU HIJET นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้าสวิตช์มือเปิดประตูนะครับ โดยที่เป็นสวิตช์ที่ทางร้านแปลงให้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชั่นเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่ smart door อีกครั้งนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ กดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ พร้อมสัญญาณไฟและกระจกมองข้างจะกางออกนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมท กดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ ระบบก็จะเคลียร์กระจกพับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบฟังก์ชันปุ่มสตาร์ทนะครับ กรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่าจะสตาร์ทรถได้ไหมนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ ปิดประตูแล้วลืมล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ กลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรก กดที่ปุ่ม สังเกตว่ารถจะไม่สตาร์ทนะครับ ไม่มีรีโมทนะครับ เหยียบเบรก กดที่ปุ่มนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ รีโมทมาที่รถนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ หลังจากรีโมทมาที่รถแล้วเหยียบเบรกกดปุ่ม รถก็จะสตาร์ทได้นะครับ